ตอนนี้ผมอยู่ที่เขตดอนเมืองนะครับ ก็พา ลูกสาวคนโตครับมาทำ บัตรประชาชน เพราะจะเอาไปติดต่อ ทำ เปิดบัญชีธนาคารนะครับต้องมาเปลี่ยนบัตรใหม่ บรรยากาศตอนนี้ก็ค่อนข้าง เงียบเหงานะ คนก็ไม่ค่อยเยอะเพราะว่า ก็ต้องจองคิวกัน ก็จะนัดเวลากันมาว่า คิวนี้คิวนี้จะมาเวลากี่โมงประมาณนี้ครับ ผมมา ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว ก็มาจองคิวไว้ก็เลยวันนี้ได้มาแต่เช้า ตอนนี้ลูกสาวก็ไปทำกำลังไป ถ่ายรูปอยู่นะครับกำลังดำเนินการก็ใช้เวลาไม่นานเท่าไหร่ก็คนน้อย ส่วนมากก็ จะกำหนดเวลามากันว่า จะมากี่โมงนะครับก็ ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ ก็นั่งเว้นระยะห่างนะครับ สังเกตได้ว่า คนจะมีไม่เยอะเท่าไหร่ ก็มาตามเวลาที่ได้จองคิวไว้นะครับ ก็เดี๋ยวรอดูนะครับ ว่า บัตรใหม่ออกมาจะมีหน้าตาแบบไหน ทำบัตรเสร็จเรียบร้อยนะครับ กำลังจะเดินทางไป ต่อที่ธนาคาร แล้วเราจะไปเปิดบัญชีกันนะครับ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็ใช้เวลาประมาณ 20 นาที ก็กรอกเอกสารทำ บัญชีนะครับแล้วก็ สมัครแอป ของธนาคาร ตอนนี้ก็เตรียมรับเงินเข้าบัญชีได้แล้วนะครับ ยิ้มใหญ่เลยขอบคุณมากครับที่ชมคลิปนี้ไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ